รับอรุณนะคะ ด้วยรอยยิ้มที่ตื่นรู้เบิกบานกันนะคะ ตื่นมาถ้าเรายิ้มให้คนรอบข้างนี่มันก็จะทำให้เรามีพลังขึ้นมานะคะ การปฏิบัติธรรมนี่นะมันจะตรงข้ามกับทางโลกนะ ทางโลกนี้เขา คือเขาสอนให้ได้นะ ให้มีให้เป็นนะคะ ให้เก่งนะคะ ให้มีคือให้ได้มาน่ะ มันจะตรงข้ามกับทางธรรมนะ ถ้าทางธรรมนี่พระพุทธองค์ก็สอนให้เราเอาออก เอาออก เอาออกนะคะ โดยเฉพาะความเป็นตัวตนของเรานี่แหละ เอาออกนะคะ ความมีความเป็นของเรานะคะ เอาออก คำว่าเอาออกนี่ต้องเอาออกด้วยปัญญานะคะ ไม่ใช่ว่าเอาไปเททิ้งหรืออะไรพวกนี้นะคะ <laughs> เราก็มาฝึกให้จิตของเราเนี่ย เอาวางนะคะ คำว่าเอาออกทีนึงไม่ยึดมั่นน่ะ ขันธ์ห้าที่เรามีอยู่เนี่ยส่วนใหญ่คนเราจะยึดมั่นนะคะ ยึดมั่นในขันธ์ห้า ขันธ์ห้าก็คือรูปนะ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่นะคะ อันนี้แหละที่เรายึดมั่นกันมากมายเลยหอบไว้เข้มแข็งมากเลยนะคะ นี่แหละ พระพุทธองค์ก็อยากให้เราเนี่ยอิสระนะ คนที่แบกโน่นแบกนี่นะ มันก็จะไม่อิสระนะคะ มันจะไม่อิสระ ฉะนั้น การเข้ามาสู่ทางธรรมแล้วเนี่ย เราต้องรู้จักวางนะคะ แม้แต่ร่างกายของเรานะคะ แม้แต่ร่างกายของเราเนี่ย ซึ่ง กายของเราเนี่ยประกอบด้วยกายและจิตถูกไหม กายหรือรูปเนี่ย ที่เราทุกวันนี้สังเกตไหมว่าเราจะบำรุงนะคะ บำรุงกาย บำรุงโน่น บำรุงนี่ บำรุงไอ้ธาตุสี่นี่แหละ บำรุงขันธ์หนึ่งนี่แหละ ที่จริงเราลืมนะคะ อีกสี่ขันธ์คือเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ นั่นเป็นนามนะคะ มันเป็นจิต จิตที่เป็นเจตสิกจิตที่ยังไม่ได้ชำระ ที่ยังไม่ได้ฝึกได้หัด มันก็ยังเป็น จิตที่อยู่ในความหลงนะคะ อยู่ในความโลภ ความโกรธ ความหลงนะคะ มันก็รวมกันอยู่ใน ขันธ์ที่หนึ่ง ขันธ์ที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นไอ้ซื่อบื้อนะคะ รูปเนี่ยมันเป็นไอ้ซื่อบื้อ มันประกอบด้วยดินน้ำลมไฟ แต่ที่มันบังคับให้ขันธ์ที่หนึ่งทำงาน เพราะว่าจิตนะคะ จิตนี่ก็คือเวทนา หรือความรู้สึก สัญญา สังขาร วิญญาณเนี่ยค่ะ สี่ตัวนี่แหละ เป็นนามธรรม เป็นจิต เป็นเจตสิกจิตที่ยังไม่ได้ฝึก ไม่ได้หัด นะคะ ก็จะสั่งให้รูปทำโน่นทำนี่ ทำให้สั่งให้กิน กามเกียรติ สั่งให้ เอ่อมีหน้ามีตาสั่งให้ เอ่อ โลภโกรธหลงอะไรทั้งหลายนะคะเนี่ยมันเป็นเรื่องของจิตมาสั่งให้กายที่หนึ่งทำนะคะหรือขันธ์ที่หนึ่งทำ ทีนี้เราจะทำยังไงให้มันหลุดจากตัวนี้หลุดจากการยึดมั่นความเป็นตัวเป็นตนเนี่ย นะคะก็คือกลับมาที่ลมหายใจอานาปานสติที่ กองเดียวนี่แหละนะคะอานาปานสตินี่แหละที่พระพุทธองค์ท่านรับรอง ว่าบรรลุธรรมแน่นอนใครที่ปฏิบัติแล้วบรรลุธรรมแน่นอน นะคะ กองอื่นๆมีมากมายหลาย หลาย กองนะคะที่พระพุทธองค์ฝึกมาแล้ว การทำทุกกิริยาหรือการเพ่งออกไปข้างนอกเพ่งแสงสีเสียงเพ่งกสิณอะไรก็แล้วแต่เพ่งน้ำดินน้ำลมไปข้างนอก ไม่ทำให้หลุดพ้นเพราะว่ามันส่งจิตออก แต่อานาปานสติย้อนจิตกลับเข้ามาข้างในย้อนกลับเข้ามาในกายและจิตของเรานะคะ เอาความรู้สึกเอาเวทนากลับมาที่ลมหายใจสูด ลมเข้าไปแล้วก็ดันออก สูดลมหายใจเข้าไปแล้วก็ดันออกทำอย่างนี้นะคะลมหายใจมันจะมีประสิทธิภาพไปกวนอนุสัยกิเลสอุปกิเลสอาสวะกิเลสทั้งหลายหรือว่า สังขารที่เราสะสมมาหลายภพหลายชาตินะคะไว้ในจิตเนี่ยทั่วร่างกายนี่แหละจิตของเราก็อยู่ทั่วร่างกาย ให้มัน ปะทุขึ้นมากระทุ้งขึ้นมาให้มันขุ่นขึ้นมาแล้วก็เป็นเวทนาและดับไป ลมหายใจนี่มีลักษณะพิเศษมากเวลาเราเอาเข้าไปข้างในเนี่ยมันจะไปกวนมันไปกระทุ้งปะทุ มันจะไป ทำให้มันขุ่นหรือเกิดความเจ็บปวดขึ้นมาเป็นทุกข์ เป็นทุกขะ อริยสัจทุกขอริยสัจหรือทุกขเวทนานี่แหละ พอมันเกิดทุกข์แล้วมันจะเห็นเป็นเวทนาหรือความรู้สึกที่ไม่สบายนะมันจะมีความอึดอัดขัดเคืองปวดร้าวเสียดแทงนะคะทำให้เราเนี่ยเกิดความไม่พอใจ เกิดความเจ็บปวดรวดร้าวหัวใจนี่แหละเขาเรียกว่าทุกข์ในอริยสัจ ทีนี้เมื่อเราอยู่กับลมเนี่ยพระพุทธองค์ก็ ให้เราอุเบกขาเมื่อทำอะไรขึ้นมาเนี่ย กวนกิเลสกวนอนุสัยกิเลสหรือว่ากวนเวทนาหรือความรู้สึกอะไรขึ้นมาที่เป็นทุกขเวทนาให้เราอุเบกขาหรือเฉยเฉยกับมันวางเฉยสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันจะเป็นความร้อนก็ดีความอึดอัดขัดเคืองความเจ็บปวดรวดร้าวนะเราก็ให้อุเบกขากับสิ่งเหล่านี้นะคะวางเฉยกับสิ่งเหล่านี้เพราะว่ามันไม่เที่ยงมันเกิดขึ้นแล้วมันจะดับไปมันเกิดขึ้นแล้วมันจะดับไปมันไม่เที่ยงไม่ไม่อยู่กับเราอันนี้คือเรื่องของนามนะ เรื่องของเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่นะเราทำสิ่งเหล่านี้แหละ คือใช้ลมเนี่ยไปตัดมีอะไรเกิดขึ้นใช้ลมตัดมีอะไรเกิดขึ้นใช้ลมตัดแล้วสิ่งเหล่านี้มันจะ อ่อนกำลังลงแล้วก็หมดไปอ่อนกำลังลงแล้วก็หมดไปนะคะทีนี้ส่วนรูปนี้ เรา จะมาทำยังไงให้รูปของเราสมดุล หรือธาตุดินน้ำลมไฟสมดุล ทุกวันนี้เราก็จะมีแต่กินบำรุงบำเลอกินโน่นกินนี่บำรุงหาสารพัดที่มาบำรุงขันธ์ที่หนึ่ง นะคะหรือรูป แต่เราลืมเอาออก คำว่าลืมเอาออกเนี่ยก็คือ ทำยังไงล่ะ ของเสียที่เรากินเนี่ยเรากินไปทุกวันน่ะมันเป็นของเสียที่อยู่ใน ลำไส้ก็ดีนะคะลำ อยู่ในกระเพาะลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่เนี่ยถ้าเราไม่คลีนออกประจำวันเนี่ยมันก็จะสะสมเป็น กิเลสเหมือนในจิตของเราเช่นเดียวกันอันนั้นมันเป็นสะสมเป็นของเสียเป็นของบูดของเน่าของที่ใช้ไม่ได้ เมื่อมันอยู่ตรงนั้นหลายๆวันเข้าหลายๆวันเข้ามันก็จะกลายเป็นของเสียกลายเป็น เชื้อโรคขึ้นมาเป็นเนื้อเน่าเนื้อบูดเนื้อที่ ใช้ไม่ได้มันก็จะไปทำให้ร่างกายของเราเจ็บปวดทำให้ร่างกายของเราป่วยเป็นโรคภัยไข้เจ็บนี่แหละค่ะอันนี้คือรูปที่หนึ่งนะที่เรา ทานดินน้ำลมไฟเข้าไปเนี่ย เราจะทานของแพงยังไงเลิศเลอ perfect ยังไงไม่ว่าจะเป็นสัตว์เป็นพืชอะไรเข้าไปเนี่ย ถ้าเราไม่ถ่ายออกเนี่ยถ้ามันใช้ไม่หมดมันไม่ถ่ายออกมันจะสะสมเป็นของเสีย นะคะ นะเป็นสะสมเป็นของเสียทำยังไงล่ะ ถ้าเราจะ clean ตรงนี้ก็คืออ่าเราก็ต้องถ่ายออก นะรับประทานอะไรเข้าไปเนี่ย เช้ามาก็ต้องถ่ายออกถ่ายออกให้หมด นะถ่ายออกให้หมด ถ่ายก็มีวิธีมากมายหลายวิธีหลายแบบนะคะที่ใช้สูตรอของโบราณก็มีสูตรปัจจุบันก็มีใช่ไหมคะโบราณก็ตื่นมาก็ดื่มน้ำเข้าไปนะคะเยอะๆเป็นขวดเป็นอะไรเข้าไปนะดื่มเข้าไปน้ำจะน้ำอุ่นน้ำธรรมดาก็ได้นะคะดื่มน้ำเข้าไปเช้ามาดื่มน้ำเลยนะคะให้มันอยู่ในท้องตึงท้องเลยสักพัก ถ้าระบบขับถ่ายแล้วปกติมันก็จะพาเราถ่าย ถ่ายให้หมดนะถ่ายให้หมด ทีนี้ ถ้ากรณีที่บางคนที่ถ่ายยาก ลำไส้ใหญ่หมดสมรรถภาพนะคะลำไส้ใหญ่นี่มันเสื่อมนะคะคนไหนที่ถ่ายยากไม่ถ่ายสองวันสามวันถ่ายทีเนี่ยนี่ระวังเป็นโรคมะเร็งนะคะจะก่อโรคมะเร็งโรค เนื้องอกในลำไส้นะทั้งเล็กทั้งใหญ่นี่แหละนะคะฉะนั้นวิธีที่จะทำให้ถ่ายง่ายขึ้น ก็ อ่าถ้า พูดถึงการทานก็คือทานพวกผักพวกที่มันมี ใยมีกากอาหารหรือดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆนะคะส่วนส่วนช่วงล่างของเราเนี่ย จะช่วยยังไงนะคะอันนี้ตามสูตรนะแพทย์วิถีธรรมนะคะวิถีพุทธแพทย์วิถีธรรมก็ใช้ดีท็อกนะคะก็คือใช้น้ำนะคะใช้น้ำเนี่ย กับสายยางเนี่ยดีท็อกเข้าไปน้ำก็เป็นน้ำสะอาดน้ำที่เรา ดื่มปกตินี่แหละหรือว่าอาจจะมีน้ำผักยะนางน้ำอะไรที่เป็นสมุนไพร รีดเย็นนี่นะคะเอามาคั้นเอามาแล้วก็กรองเอาทำเป็นน้ำดีท็อกในลำไส้ใหญ่ของเรานะคะโดยใช้สายยางนะคะขวดห้อยแล้วก็ใช้สายยางนะคะเอาจุ่ม สบู่เหลวหรือครีมอาบน้ำหรือว่า อะไร ครีมอะไรที่มันลื่นๆนะคะสอดเข้าไปในทวารนะคะแล้วก็ปล่อยให้น้ำเข้าจากนั้นมันก็ทวารแล้วก็จะมีน้ำก็จะลื่นก็จะถ่ายปกตินะคะเนี่ยของที่เรากินไปถ้าเราไม่เอาออกก็จะสะสมโรคภัยไข้เจ็บเช่นเดียวกันนะคะ การทำดีท็อกก็ดีนะดีท็อกลำไส้ใหญ่นะจะดีท็อกแบบดื่มเข้าไปเลยดีท็อกแบบใช้น้ำสอดเข้าไป ในทวารหนักแล้วก็ปล่อยออกมานะคะต้องเอาออกให้หมดเราทานอะไรไปแล้วต้องออกให้หมดประจำวันประจำวัน ของเสียที่อยู่ในร่างกายเนี่ยนะมันจะทำให้เราเกิดโรคภัยไข้เจ็บได้แน่นอนนะคะเนี่ยลำไส้ใหญ่ของเราเนี่ยเก็บได้มากมายหลายกิโลเลยนะคะท่านนั้นถ้าถ่ายแต่ละวันถ้าถ่ายไม่หมดเนี่ย นี่แหละปัญหาของสุขภาพร่างกายของเรา นะอันนี้คือส่วนขันธ์ที่หนึ่งนะส่วนขันธ์ที่สองคือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันนี้ ก็ ใช้วิธีอานาปานสตินี่แหละค่ะอานาปานสติทำให้เราคลีนนะคลีนความโลภความโกรธความหลงของเราคลีนยังไงเวลาลมหายใจหรืออานาปานสติเข้าไปในร่างกายมันจะไปกวนอนุสัยกิเลสที่สะสมไว้ในร่างกายทั่วร่างกายนี่นะมันเป็นนามธรรมนี่นะให้ปะทุขึ้นมาเป็นเวทนาเป็นความรู้สึก นะแล้วก็ ดับไป นะกวนไปกวนไปกวนไปเป็นน้ำขุ่นนะคะเป็นความร้อนเป็นความเจ็บปวดรวดร้าวอึดอัดขัดเคืองแล้วก็ดับไปอันนี้แหละค่ะวิธีคลีน นามของเรานะคะหรือคลีนจิตของเรานะคะส่วนวิธีคลีนรูปของเราก็คือใช้วิธีที่ ทานของที่มีไฟเบอร์ทานผักผลไม้ดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็เอาออกด้วยประจำวันต้องเอาออกให้หมดอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือขันธ์ที่หนึ่งนะส่วนขันธ์ที่สอง สาม สี่ ห้าต้องใช้วิธีอานาปานสติคลีนคลีนเอาออกนะคะด้วยการทำอานาปานสติเสมอเสมอมีสติกับลมหายใจนะคะ สูดสูดหายใจเข้าแล้วก็ดันหายใจออกสูดหายใจเข้าดันหายใจมันจะเกิดเวทนาทุกเวทนาสุขเวทนาอะไรกันแล้วแต่ก็อุเบกขามันไปมันก็จะดับไป เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยงขันธ์ห้านี้ไม่เที่ยงที่พระพุทธเจ้าบอกว่าที่เราทุกทุกวันนี้ก็เพราะทุกข์ของของความไม่เที่ยง นะรูปก็ไม่เที่ยงเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ไม่เที่ยง พอมันไม่เที่ยงมันก็เลยเป็นทุกข์เราอยากให้มันเที่ยง สมมติว่า ดีๆอยู่เนี่ย เราอยากให้มันดีอยู่เสมอเสมอเนี่ยมันก็ไม่เที่ยงเดี๋ยวมันก็ ไม่ดีขึ้นมา มันร้อนเดี๋ยวก็เย็นขึ้นมาเดี๋ยวก็หนาวอึดอัดขัดเคือง อารมณ์กำลังสบายๆเดี๋ยวก็อารมณ์บูดเข้ามาเนี่ยเราอยากจะให้มันเที่ยงแต่มันไม่เที่ยง บางอย่างนี่เราอารมณ์บูดหรือว่าสุขภาพแย่อยากให้หายมันไม่หายอันนี้ก็ไม่เที่ยงแล้วก็จะเป็นทุกข์เพราะอย่างนี้แหละทุกข์เพราะว่าภวะตัณหา หรือต้องการให้มันสุขสบาย ทุกข์เพราะวิภวตัณหาต้องการสิ่งที่มันกำลังเป็นอยู่ให้มันหมดไปนะคะต้องการสิ่งที่ดีๆเข้ามาเนี่ยมันก็ไม่เข้ามาต้องการสิ่งที่ไม่ดีออกไปมันก็ไม่ออกไปอย่างนี้แหละมันเลยทุกข์เพราะภวตัณหาวิภวตัณหาหรือกามตัณหาอยากสวยอยากรวยอยากหล่ออยากมีเงินอยากสุขสบายอันนี้เขาเรียกว่ากามตัณหาเห็นไหมคะแม้แต่ทางเพศนะคะ อะไรทั้งหลายเขาเรียกว่ากามตัณหา ถ้าเราใช้ลมหายใจนะคะเข้ามาคลีนเข้ามาอ่าเขย่าเข้ามากระทุ้งกิเลสแล้วให้มันดับออกไปนะสูดลมหายใจเข้าปล่อยลมหายใจออกให้มันคลีนให้มันกระทุ้งและดับไปอันนี้หลุดจากทุกข์แน่นอนหลุดจากทุกข์แน่นอน ไม่ต้องหาเหตุหาผลนะคะจิตของเราจะอิสระจากทุกข์แน่นอนคนที่ปฏิบัติธรรมมาเนี่ยไม่ต้องไปหาอย่างอื่นให้จิตอิสระจากทุกข์นี่แหละนะคะมันความเปลี่ยนแปลงก็เกิดอยู่ตลอดเวลาแต่เราฝึกจิตให้เราเนี่ยยอมรับความจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยงเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นไตรลักษณ์นะคะเราก็ฝึกนะคะกลับมาฝึกจิตฝึกใจตรงนี้แหละค่ะด้วยอานาปานสติเสมอเสมอแล้วเราจะอิสระจากทุกข์แน่นอนค่ะให้กำลังใจนะคะปฏิบัติต้องเอาออกนะคะให้ตัวเบาเอาความเป็นตัวตนออกให้ได้นะคะแล้วเราจะอิสระจากความเห็นแก่ตัวนะคะอิสระจากความไม่มีตัวตนนี้แหละค่ะแต่ก็อยู่ในโลกได้อย่างมีความสุขนะคะ